สเปค Redmi Note 13 Series ให้กล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซล พร้อมแบต ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก่อนหน้านี้ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับว่า Redmi Note 13 Series จะใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดพันสองร้อย Ultra เป็นรุ่นแรก ล่าสุดครับทาง Digital Chat Station จอมหลุดทางฝั่งจีนก็ได้เผยสเปคเพิ่มเติมของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ ตามข้อมูลของ Digital Chat Station เผยว่า Redmi Note 13 Series จะมีรุ่นเล็ก สอง รุ่น โมเดล สองสามหนึ่งสอง ซี อาร์ เอ ดี สาม สี่ และ สองสามหนึ่งสอง ดี อาร์ เอ ห้า ศูนย์ สี่ ที่รองรับการชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ พร้อมให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ซึ่งตามที่ผ่านการรับรองบนเทน่าโดยโมเดลนี้คาดว่าจะเป็น Redmi Note สิบสาม Pro ครับ โดยในรุ่นท็อปสุดในตระกูลนี้จะมีโมเดล สองสามศูนย์เก้าศูนย์ อาร์ เอ เก้าแปด สี่ ที่อาจจะเป็นรุ่น Redmi Note สิบสาม Pro Plus โดยทาง Digital Chat Station บอกว่าจะรองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พร้อมให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ นอกจากนี้ Redmi Note สิบสาม Series จะใช้หน้าจอแสดงผลความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค ให้กล้องหลังคมชัดสูงสุด สองร้อย ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung เอช พี เอ็กซ์ ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสี่ นิ้วครับ